สวัสดีค่ะ เลดี้กาบ้า พาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้ดีสิพาเฮ็ดเกี๊ยวซ่า เฮ็ดเลย แป้งสาลีอเนกประสงค์ 600 กรัม เทลงอ่างผสมค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 4 ฟอง เติมน้ำให้ได้ 280 มิลลิลิตรค่ะ เริ่มตีไข่ให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมัน อาจจะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เทลงไปในอ่างผสมค่ะ ผสมลงกับแป้งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันให้ทั่วนะคะ ใช้ตะเกียบคนๆนะคะ เพราะว่าก่อนจะได้ไม่ติดมือนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาออกมาจากชามผสมนะคะ แล้วก็มานวด เราจะนวดนะคะ นวดให้มันเข้ากันดีระหว่างแป้งกับไข่กับน้ำนะคะ นวดไปประมาณ 10 นาทีนะคะ โดยประมาณถ้าไข่แข็งแรงก็นวดไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 10 นาทีก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะพักแป้งเอาไว้ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาต่อเลยค่ะเพื่อนๆ พอได้แป้งครบ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมารีดนะคะ รีดแป้ง แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการเอาไปรีดในเครื่องรีดนะคะ นี่จะมีเครื่องรีดนะคะ รีดเสร็จแล้วก็จะมาทำเป็นแผ่นเกี๊ยวอะค่ะ นี่จะใช้เบอร์ 4 นะคะ จะพอดีไม่บางจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ พอเราทำแบบนี้แล้วเราก็เอามาวางไว้ แล้วก็โรยด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นิดนึงเพื่อไม่ให้มันติดนะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ลงไปนี่ค่ะ มาดูวิธีการพับเกี๊ยวนะคะ ก็พับเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ก่อนจะติดนะคะ เราก็แปะน้ำนิดนึง แล้วก็ติดค่ะ แบบนี้ค่ะ ได้แล้ว แผ่นเกี๊ยว ได้เกี๊ยวแล้วนะคะ สวยงาม อันนี้คือแบบที่2นะคะ ก็พับ แล้วก็เอาส้อมนี่แหละค่ะ ทำลายนะคะ สวยงามนะคะ นี่ เพื่อนๆจะพับแบบไหนก็ได้นะคะ จะพับแบบเกี๊ยวซ่าก็ได้ค่ะ มาเลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่คือเกี๊ยวที่ดีทำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปนึ่งนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะรับประทานนะคะ อันนี้ดีพับเป็นแผ่นเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้จะเทน้ำข้าวโพด น้ำผสมแป้งข้าวโพดลงไปซะก่อนนะคะ แล้วก็ ให้มันแห้ง ดูน่ารับประทานมากค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้ถึงครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะคะ แล้วก็ต้มต่อไปจนน้ำแห้งหมดนะคะเพื่อนๆ พอน้ำแห้งเสร็จแล้วเราก็นี่ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะทอดข้างล่างให้มันกรอบๆนะคะ นี่สีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ จัดใส่จานแล้วก็โรยหอมนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มาดูในส่วนของน้ำจิ้มก็คือใส่น้ำส้มลงไป1ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันงา แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ น้ำตาล2ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน นะคะ แล้วก็เติมพริกลงไป หอมซอย เรียบร้อยค่ะ แบบง่ายๆนะคะ เอาไปราดเลย นี่ น่าอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ ทานกันค่ะ
จุ่มจุ่ม กิน
หยดจริงๆ
นี่
อร่อยอร่อย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของดีนะคะ ขอบคุณค่ะ